สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี และชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ประกอบการและรัฐวิสาหกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้รับรางวัล อย. Quality Award เป็นรางวัลแห่งการประกันเรื่องคุณภาพกับผู้บริโภคจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีนี้เราได้รับรางวัล อย. Quality Award ของผลิตภัณฑ์สุขภาพถึง ห้า ผลิตภัณฑ์ และก็ผู้ประกอบการ สอง ผู้ประกอบการ หนึ่งในนั้นก็คือน้ำผึ้งตราพรุไทยของวิสาหกิจชุมชนพรุไทยฮันนี่บี สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่จะช่วยกันนะครับให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สุขภาพ ด้านยาเครื่องมือแพทย์สมุนไพรอาหารต่างๆ เข้าสู่กระบวนการในการรับรองคุณภาพ เป็นการประกันคุณภาพให้กับผู้บริโภคจังหวัดสุราษฎร์ธานี
การเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับบ้านเราก็คือเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากครับเพราะมีสวนผลไม้หลากหลายชนิดตอนนี้สมาชิกมีอยู่สี่สิบท่านนะครับแล้วก็รังผึ้งประมาณ สองพันสองร้อย รังครับ ขนาดรังผึ้งก็สูงสามสิบเซนนะครับกว้างสามสิบเซนครับยาวห้าสิบเซนเป็นแบบเปิดข้างครับมีทั้งแบบตั้งและแบบแขวนครับแล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่นะครับเกษตรกรที่นี่นะครับก็คือทำเกษตรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับมีทั้งสวนปาล์มน้ำมันสวนยางพาราและก็สวนผลไม้แบบสมรมนะครับมีทุกชนิดที่ทางกลุ่มส่งเสริมให้สมาชิกปลูกอยู่ตอนนี้ก็มีปลูกพืชอาหารผึ้งนะครับก็มีพวงชมพูนะครับมะพร้าวน้ำหอมและก็กาแฟผึ้งเนี่ยจะไปช่วยผสมเกสรให้เขาครับทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นซึ่งพืชเหล่านี้เนี่ยเขาจะให้ผลผลิตดอกทั้งปีครับผึ้งเนี่ยสามารถหากินได้ทั้งปีครับและก็ลดการย้ายรังย้ายแหล่งที่อยู่อาศัยของผึ้งครับการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับเป็นรายได้ที่ดีมากนะครับการลงทุนน้อยครับเพราะว่ารังหนึ่งเราก็ลงทุนแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ถึง หกเจ็ด ปีครับรายได้จากการขายน้ำผึ้งในแต่ละปีครับต่อปีต่อรังก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทครับผม แรกๆก็จะมีเกษตรอำเภอบ้านตาขุนนะครับเป็นพี่เลี้ยงหลักแล้วก็เมื่อเราดำเนินการมาเรื่อยๆก็จะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามานะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับพัฒนาชุมชนและก็กศนนะครับที่เข้ามาร่วมอีกมากมายนะครับเกี่ยวกับสาธารณสุขจังหวัดนะครับเขาเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการขอมาตรฐานอย.นะครับอย.เนี่ยช่วยให้เราการันตีสินค้าของเรานะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพทำให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อง่ายกว่าสินค้าทั่วไปในท้องตลาดครับผม
สำหรับขั้นตอนนะครับเราจะเก็บเกี่ยวเวลาช่วงเช้าเมื่อเราเก็บมาถึงสถานที่เราก็มีพนักงานคัดแยกเราจะมีห้องแต่งตัวของพนักงานนะครับเราจะเข้าทางด้านหลังซึ่งมีพนักงานที่แต่งตัวถูกต้องตามกฎของอย.นะครับแล้วก็มีช่องทางรับวัตถุดิบจากนั้นเราก็คัดแยกเราคัดแยกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับโดยเฉพาะน้ำผึ้งรวงสดที่มีคุณภาพดีคือที่ถ้วยปิดที่มีสีขาวนะครับซึ่งเราจะมาคัดแยกแล้วก็มาบรรจุแล้วก็เข้าห้องเก็บนะครับน้ำผึ้งที่มีความเข้มข้นเราก็ได้คัดแยกเอารังที่เสียและก็ตัวอ่อนแยกออกจากน้ำผึ้งบีบคั้นผ่านซองสแตนเลสซึ่งลงไปสู่ขวดโหลที่เป็นภาชนะที่สะอาดแล้วก็สามารถที่จะทนความร้อนได้นำเข้าเครื่องอบลมร้อนอุณหภูมิ หกสิบ องศาประมาณ หก ชั่วโมงเพื่อไล่ความชื้นนะครับการบรรจุใช้ถังพักที่มีก๊อกสำหรับบรรจุลงขวดเพราะว่าการบรรจุมันสะดวกเพราะน้ำผึ้งมันจะเหนียวหนืดถ้าเราตักข้างบนมันจะเลอะเทอะแล้วก็น้ำผึ้งมันจะมีอนุที่หนักกว่าสิ่งที่เจือปนจะลอยอยู่ด้านบนนะครับหลังจากบรรจุขวดแล้วก็นำมาติดฉลากแล้วก็เข้าห้องเก็บส่วนที่เป็นรวงผึ้งเกรดบีนะครับเราก็นำมาประกอบอาหารหรือผสมใช้เป็นเครื่องสำอางต่างๆได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางสาธารณสุขนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเราก็ได้มาตรฐานอย.อย่างถูกต้องภายใต้การแนะนำของสาธารณสุขเราก็ปฏิบัติตามทุกขั้นตอนสิ่งที่ทำให้เราภาคภูมิใจก็คือการได้รับรางวัล อย.ควอลิตี้ อวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราได้รับสองรางวัลด้วยกันก็คือประเภทผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่นผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งนะครับและอีกรางวัลก็คือประเภทสถานประกอบการดีเด่นวิสาหกิจชุมชนพรุไทยฮันนี่บี
ผมเชื่อมั่นนะครับ สี่ รางวัลของผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่นและ สอง รางวัลของสถานประกอบการปีนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆสถานประกอบการที่จะมาร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ในการพัฒนาคุณภาพในการผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องคนสุราษฎร์ธานี ในการคุ้มครองผู้บริโภคคนสุราษฎร์ธานี คนสุราษฎร์ธานีจะได้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพและปลอดภัยจริงๆครับ